ขอนอบน้อมและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบคารวะพ่อครู ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบมิกาบันเตและหมู่สมณะทุกรูป อาเจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมทั้งหลาย เดี๋ยวจะเอา ความหมายการเมือง ให้ฟังหน่อยนะ บางคน ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ ยังไม่ซาบซึ้งไอ้คำว่าการเมืองมันเป็นยังไงนะ <laughs> การเมืองคืองานที่ทำเพื่อรับใช้ประชาชน ทำให้ประชาชนมีความสุข มีสันติช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งให้ผู้คน สามารถอยู่กันได้ด้วยความปกครอง ด้วยความรักสามัคคี การเมืองจึงเป็นภารกิจ เพื่อรับอื่น ปกป้องชุมชนจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวง อำนาจและผลประโยชน์ที่เราเข้าใจ การเมืองที่มีกิเลส ตัณหา ตั้งไว้ ทำให้ การเมืองเต็มไปด้วยความโลภ การแย่งชิงดี การแย่งชิงดี การ ต้องการเอาชนะเพื่อประโยชน์ตนและพวกพ้อง โดยไม่คำนึงสังคมโดยส่วนรวม นักการเมืองมักเห็นแก่ตัว เมื่ออำนาจมาจะทำการใดๆตามอำเภอใจ การข่มเหง รังแก การเข่นฆ่าจึงเกิดขึ้น มีความรุนแรงอยู่ทั่วไป ไม่รู้ใครกล่าวไว้นะลงในหนังสือ ที่19 กันยายน 2549 อันนี้การเมืองในความหมายของพ่อครูนะ พ่อครูท่านเคยกล่าวไว้นะการเมืองคือเรื่องส่วนกลางของประเทศ เรื่องสังคมทั้งประเทศ นักการ คือผู้ที่ ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองเนี่ยก็หมายนักการเมืองนะ การเมืองคือการปกครองบ้าน ชัดแจ้งคือ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร อำนาจตุลาการ อำนาจนิติบัญญัติก็ โดยผ่าน รัฐสภา อนุมัติ กฎหมายแก้กฎหมายหรือว่ารับรองกฎหมายที่จะมาประกาศใช้ในประเทศเนี่ยก็ให้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรนะเข้าสภา ยกมือโหวตให้หรือไม่ให้นะผ่านหรือไม่ผ่านนี่นะต้องผ่านรัฐสภาอำนาจบริหาร โดยผ่านคณะรัฐมนตรี เจ้ากระทรวงต่างๆนะ รัฐมนตรีต่างๆประจำกระทรวงเป็นหน้าที่บริหารประเทศตามนโยบาย ที่ตนเองประกาศเอาไว้นะ เสียงเอาไว้ ทำตามไหมหรือเบี้ยว เบี้ยวไม่ทำตามหรือทำไม่ได้กันก็แต่นะ แต่ละพรรคที่เป็นรัฐบาลนะ เนี่ยเขาเรียกว่าอำนาจบริหารอำนาจตุลาการก็โดยผ่านศาล นะ ทำ ถูกต้องไม่ถูกต้องผิดพลาดอะไรไหม ถ้ามันตัดสินไม่ได้ก็ ยื่นขึ้นศาลให้ศาลตัดสินนะเนาะ ไข อย่าง อดีตอะไรนะอดีตนายกแพทองธารเนี่ยนะอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ ที่ไป โทรศัพท์ไปคุยกับสมเด็จฮุนเนี่ยนะที่มีเรื่องมีราวเนี่ย จะควรจะ ผิดอะไรร้ายแรงขนาดไหนผิดจริยธรรมนักการเมืองอะไรเนี่ยก็เลยให้ศาลนูญ เป็นผู้ที่วินิจฉัยตัดสินมา ก็ว่าก็ผิดจริงแล้วก็หลุดจากเก้าอี้นายกเลย แล้วก็ไปครม.ไปด้วยไปทั้งขบวนเลยนะ อันนี้ต้องสามอำนาจเนี่ย ใช้ทำงานร่วมกัน กล่าวถึง อำนาจอธิปไตยสาม ที่ใช้อยู่ในการปกครองประเทศไทยนะ ส่วน ปกครองแบบคอมมิวนิสต์อะไรต่างๆสังคมนิยมอะไรก็ไม่ได้ศึกษาไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้ ละเอียดเขาอะนะ มันก็มีปกครองไปคนละแบบรัสเซียจีนอย่างเงี้ยนะ จีนรัสเซียเกาหลีเกาหลีเหนือก็ต่างกับเกาหลีใต้เนาะ ญี่ปุ่นนี่ ระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่สังคมนิยมเนาะคงไม่ใช่ไม่เวียดนามเนี่ยระบบคอมมิวนิสต์ ก็สังคมนิยม ลาวเนี่ยสังคมนิยม ไทยนี่ ประชาธิปไตย อย่าเขียนผิดนะ อย่าไม่ใช่ประชาธิปไตยนะ ประชาธิปไตยท่าน ใต้ดาวแม่นะ เทศน์ไหนนะผม หน้าเก่าๆอยู่แล้วนะ ให้มันเตแล้วก็
ขอคารวะท่าน ขอการเหมาะสมทุก เจริญธรรมพวกเราสีมาโศก <coughs> เดือนที่แล้วก็มา ที่ปัญหาเจ็บป่วยก็เพราะเรา ทำงานแล้วก็ผิดพลาดไฟช็อตบ้างอะไรบ้างแล้วก็ดีขึ้นแล้วล่ะดีขึ้น มีญาติโยมที่โคราชคุณชัยวัฒน์สินสวงศ์ คุณน้อยอะไรเนี่ยเขาเป็น ภาวนาไว้ ภาวนาเพื่อจะรักษาอะไรต่างๆก็มีมณะด้วยกันครั้งนี้ก็จะเป็นสี่รูปมั้งไป อินทองคงไม่มา <laughs> ทุกทีไปห้ารูป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ชีวิตนักบวชนะ แต่เป้าหมายของพวกเราเนี่ยเป้าหมายมาที่สีมาเนี่ย มีเป้าหมายอย่างไรบ้างนะ ท่านตรงนั้นท่านก็พูดเรื่องวิเคราะห์สังคมการบ้านการเมืองนะ การเมืองก็ลอยถ้วย ประเทศนั่นแหละถ้ามันไม่มีศีลธรรม นะ ก็จะมาหาผลประโยชน์ ความจนไม่ได้มีปัญหา เขาบอกว่าจะแก้ปัญหาความยากจน ใครเป็นแก้สำเร็จบ้างแก้ปัญหาความยากจน มันจนมาแต่เกิดแล้วเกิดมาก็ไม่มีเสื้อผ้าติดมา ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้มันก็จนต่อแล้วก็ ไปชาติไหนชาติไหนก็จนอย่างนั้นแหละ <laughs> แล้วไปอยากรวยไปอยากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แล้วอยากที่มันเป็นไปไม่ได้ก็คือไม่มีปัญญาแล้วก็ทุกข์ แล้วอยากได้สุข สุขเพราะความสมใจสุขเพราะความอิ่มใจสุขเพราะความปลื้มใจ สุขแบบนั้นสุขไปสุขหลอกๆนะ แล้วใครแหละมีสุขแบบนั้นสุขที่สุดในโลก แล้วก็มีภพเขาเรียกว่าตัณหา โอ้ยอยากจะมีความสุขอย่างเขาบ้าง ใจที่อยากจะมีความสุขขณะนั้นทุกข์หรือสุขเกิดขึ้นที่ใจ อยากได้สุขทุกข์แล้ว <laughs> มันคู่กัน เพราะไอ้ที่นั่นแหละเป็นเหตุแห่งทุกข์นะ ที่อยากจะได้สมใจอยากจะได้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาก็เรียกว่าตัณหา ทยานอยาก ต้องมีปัญญาล้างสิ่งนั้นแหละมีปัญญาเข้าไปหยุด มันก็สงบระงับลง ถ้าใจมันว่างนะทำดีโอ้ไม่โลภไม่โกรธ ไม่เห็นแก่ตัวมันว่างว่างเนี่ยก็เรียกว่าสุขะขะนี่แปลว่าว่าง <laughs> สุนี่แปลว่าดีทำดี ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่กินเนื้อสัตว์ ทุกข์ไหม ถ้ามีกิเลสมันบอกว่าเรื่องอะไร จะมาทรมานตนกินอดกินอยากเขาว่างั้น ประชดประชันเลยนะ พวกลัทธิอโศกพวกลัทธิอะไร สุดโต่งนะ เกิดมาแล้วมาเป็นฝึกปดนะ ทรมานตน เนื้อสัตว์มีโปรตีนดีๆอร่อยอร่อยไม่กิน มันทำไมโง่จังว่างั้นนะ ไอเรากับพวกนี้ มันทำไมโง่จังวะไอ้พวกนี้ มันไม่หัดอดมันหัดแต่อยาก แล้วมันจะพ้นทุกข์ได้ไงหัดอยากมันไม่อิ่มไม่เต็ม ใช่ไหม เราหัดอดอดได้แล้วมันไม่อยากไม่อยากมันก็ใจมันก็ว่าง <laughs> ไม่อยากมันก็จบมันก็เหลืออยู่เหลือกินเหลืออยู่เหลือกินไม่สะสมได้แผ่สะพัด supply demand แผ่สะพัด นะไม่สะสม เพราะว่าเราจะเป็นคนอยู่อย่างจนๆอย่าคิดเอากำไร แต่คิดจะเอากำไรมันขาดทุน เพราะไม่เห็นแก่ตัว ที่นี่มีใครซื้อหวยบ้างเนี่ย ถ้ามาที่นี่คงไม่มีคนซื้อหวยถ้าไม่แอบมีก็คงไม่กล้าบอกนะ เพราะว่าที่นี่เขาคนซื้อหวยนี่คือคนโง่ คนบาป ใจมันลงทุนน้อยๆนะซื้อลอตเตอรี่ใบไม่เท่าไหร่เนี่ย แล้วมันจะได้มากๆการพนัน <laughs> การพนัน เนี่ยเรามี นักการเมืองโง่ๆประเทศเราเนี่ยโง่ที่สุดมั้ง แต่แก้ปัญหาเศรษฐกิจคือการมานั่งเล่นการพนันกัน สิ่งที่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายทำให้มันถูกกฎหมาย เพื่อจะได้เงิน เพื่อจะได้เงิน แล้วมันจะแก้ไปยังไงเงินไปนั่งเล่นการพนันทั้งวันไม่ไปปลูกข้าวไม่ไปทำอะไรเลยนะ <laughs> มันจะแก้เศรษฐกิจยังไงอ่ะ แล้วจะคิดเอาแก้เข็บค่าตรงค่าตึงไอ้คนมันเสียการพนันเนี่ยมันก็จิตบ้าแล้วมันก็จะไปปล้นไปจี้ไป ไม่มีจะกินก็ไปแย่งชิงนะมันก็จะเกิดอาชญากรรมอาชญากรเยอะแยะนั่นแหละ นี่คือการเมืองโง่ๆคิดโง่ๆแล้วก็ต้องอะไร จะต้องทำเงินให้ได้มากๆอะไรทำนองนี้ แต่ผู้มีปัญญาสังคมแบบพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าเป็นผู้สอนให้ทิ้งพวกนี้ อุปโลกขึ้นมาแย่งชิงกันเนี่ยเป็นเรื่องทุกข์ เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญเลยเงิน พวกที่คนโบราณคนไทยโบราณเก่าๆเนี่ยเขาจะเห็น ถ้าธรรมชาติมันสมบูรณ์เนี่ยแล้วก็อยู่กันแบบ เป็นพี่เป็นน้องกันในสังคมนิยมแบบเป็นพี่เป็นน้องกัน ไปหาอะไรได้ ไปหาหน่อไม้มาได้เอ้าแกงหม้อใหญ่ๆตักแบ่งกันไปนั่นน่ะไปหาเห็ดได้เอ้าแจกกัน หุงต้มสุกแล้วก็แบ่งกันอยู่กันกินนี่คือสังคมแบบพระพุทธเจ้า <laughs> ไม่เป็นทาสเงินไม่เป็นทาสวัตถุ แต่รักษาธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ แต่ชาวอโศกเนี่ยเป็นได้ชาวอโศกเนี่ยสังคมอโศกเนี่ย ว่าไม่เศร้า และไปเศร้าทำไม คนไปคิดเรื่องเศร้านะคิดเอาทุกข์ คนไม่มีปัญญา เรื่องนู้นเรื่องนี้คิด ประชาติจะอยู่ได้ยังไงไอ้การพรรคนี้เอาหน่อยคิดชังเนี่ย แล้วก็เศร้า ไอ้โลกมันก็เป็นเรื่องของโลกนั่นแหละมันจะดีจะชั่วมันมีอยู่ทุกขับทุกกันนั่นแหละแล้วก็พัฒนาสงครามก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ก่อนใช้หอกใช้ดาบ เอาเหล็กมาตีให้คมชุบให้คมกล้าแล้วก็ไปฟาดไปฟันกัน เดี๋ยวนี้มันระบบกดปุ่มไงวางคอมพิวเตอร์วางอะไรจะไปหย่อนให้มันระเบิดใส่กันตรงไหน บินเหาะไปบนฟ้าอะไรพวกนี้ <laughs> มันไอการเรื่องวิธีการพัฒนาการไปเรื่องที่ ทำลายล้างฆ่ากันก็เก่งขึ้น ความชั่วนะไม่ใช่ดีหรอก แล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องที่โลกมันมีมันเป็น เราไม่ต้องไปวิ่งตามโลกก็รับโลก แต่เราก็อยู่ของเราเนี่ยหรือคืออโศกมีอะไร ถ้ามาอยู่อโศกต้องมีอะไรก่อนหนึ่ง ต้องมีศีลห้าละอบายมุข ไม่ซื้อหวยไม่เล่นการพนัน ไม่ติดสิ่งเสพติด ไม่ขี้เกียจขี้ค้าน ตั้งแต่ เหล้าบุหรี่กัญชายานัดอะไรพวกนี้ ไม่ผู้หญิงก็ไม่บ้าแต่งตัว ให้พ่อท่านเทศแรงนะแต่อาตมาก็ไม่กล้าพูดแรงหรอกแต่พูดตามพ่อท่าน ด่าพวกครูไปอบรมครู ไอ้ผู้หญิงเนี่ยมันอีบ้า เอาหน้าเป็นสนามรบแห่งเคมี ทาแล้วก็ล้างทาแล้วก็ล้าง ล้างพอหน้าซีดแล้วก็แปะใหม่ก็หลอกให้แปะ7 ชั้นก็แปะมานะ แล้วขี้หมาทาสีทั้งนั้นมาจากญี่ปุ่น จริงเปล่าเนี่ย แล้วเงินเดือนไม่พอใช้นะอยากขึ้นเงินเดือนนะ แต่อะไรนะเพียดเมกเทเตอร์อะไรที่ล้างที่เป็นเคมีไปล้างนี่ก็เรียกว่าอะไรนะชาโดอะไรนะ มันเป็นเคมีมันฝังอยู่ในกลุ่มคนเนี่ย น้ำธรรมดาล้างมันก็ลื่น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 เขาก็ออกแบบชนิดไอเคมีมา กำจัดอันนั้นอีก โอ้ยหน้าตาดีๆเขาหลอกเอาขี้เลี้ยวขี้เลนมาอัดมาแปะ เสียเวลาเข้าเครื่องโต๊ะหน้าแป้ง เสียเวลาวันหนึ่ง24 ชั่วโมงเสียเวลา เดี๋ยวนี้เขาเสียเวลากับอะไร สังคมก้มหน้า แต่สมัยปู่ย่าตายายสังคมก้มหน้าเนี่ยยังเขาดำนาดำอะไรถอนกล้า ยังมีอยู่ไม่กิน แต่นี่สังคมก้มหน้าก้มหน้าที่จอเนี่ย <laughs> เศรษฐกิจแย่ 24 ชั่วโมงคุณไปก้มหน้าอยู่กับจอด้วยกับเรื่องมันหลอกกันนะ วันหนึ่งไปทำงาน ว่า10กลางวัน12 ชั่วโมงคุณไปทำงานคุณไปดูหน้าจออยู่7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเศรษฐกิจคุณแย่แล้ว นี่ต้องคิดเป็นต้องคิดให้เป็น แล้วก็มีแต่เรื่องหลอกๆนั่นอยู่ในนั้นมีแต่เรื่องหลอกๆเรื่องกามเรื่องกินเรื่องเกียรติทั้งนั้นแหละเรื่องอะไรบ้าๆบอๆตอนนี้ก็มีเรื่องยุคที่สุดก็เรื่องเขมร กับไทยแลนด์อะไรพวกนี้ก็เป็นข่าวๆที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าให้เลิกแต่เราศึกษาให้มีจิต ที่เรามีสติแล้วก็ควบคุมแยกแยะมีธรรมวิจัยแยกแยะ อย่าให้เกิดเรื่องเศร้าหมองแต่ให้มีปัญญาล้างละแล้วก็ได้ข้อมูล มาก็ดูศึกษาเหมือนกันนะโอ้พัฒนาการ ลบกันอะไรกัน ประเทศเขมรกับประเทศไทยประเทศไหนน่าอยู่ ฮะ เขมรก็อยากจะเกียกตะกายมาอยู่กับไทยเนี่ยมันจะอดตายว่างั้นเป็นข่าวนะจริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เป็นแบบเผด็จการและคนมันมีแนวคิดการเมืองก็มีไส้เดียวกันนะ จะขยายจะเอา สมบัติของชาติยังไงจะแบ่งปันยังไงจะไปทำธุรกิจท่องเที่ยวยังไงจะไปเกาะกูดแล้วก็ ค้าไอ้ทรัพยากรที่อยู่ในน้ำในดินยังไงอะไรเนี่ยแล้วจะเป็นใหญ่ ของแผ่นดินยังไงคิดอย่างนั้นคือนี่คือกิเลสโลกคน นะเป็นคนอื่นจะเดือดร้อนไม่ สนหรอก มีแต่หาข่าวก็เอามาหลอก <laughs> หลอกมอมเมาให้คนมันเชื่อ ข่าวก็ไปตามกระแสโลก นี่คือเรื่องคน เอาเรื่องของเรานี่ เราอีกโลกหนึ่งไหม พวกเรามีอีกโลกหนึ่ง แต่พวกโลกเก่าเขาตามไม่ทันตอนเรามีโลกใหม่ของเรา โลกใหม่นี่คือโลกโลกุตละ นะ โลกโลกุตละเนี่ยเป็นคนที่ถือศีล ถือศีล ถือศีลที่เป็นอธิศีลนะ จิตจึงจะหลุดพ้นจากกิเลส โลกุตละเหนือโลกเก่า โลกเก่ามันเป็นโลกได้ลาภยศสรรเสริญโลกียสุขกินสูบดื่มเสพนั่นนะ เป็นโลกที่ไม่พ้นสัตว์เดรัจฉานต้องกินสูบดื่มเสพ แต่โลกใหม่เป็นโลกที่มีสติมีปัญญา มีความตริความตึกมีความเพ่งเผา เพ่งเผากามเพ่งเผาพยาบาท เพ่งเผาตัวขี้เกียจขี้ค้านพวกนี้จิตมันติดพึกไม่อยากคิดอยากนึกอยากจะอยู่เฉยๆคิดไม่ออกที่นางมิทังเป็นก้อนก้อนขี้เกียจก้อนอะไรพวกนี้มันจะมีเรื่องสภาวะจิตเนี่ย มีอาการอารมณ์อย่างไร ทีนี้เรามา สู่โลกุตละเนี่ย เราจะมีความแววไว เป็นผู้รู้ รู้อะไร รู้ทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์รู้ความดับทุกข์ รู้สิ่งที่อยู่เหนือทุกข์ได้ทุกข์มันไม่ทุกข์ไม่สุขได้ แล้วก็แนวทางที่จะไปสู่ความดับ ไม่ทุกข์ไม่สุขเลย อันนี้คือพวกโลกุตระ ในพวกเราพวกโลกุตระ แล้วพอรู้แล้วเราก็ดำรงชีวิตแบบเรียบง่าย จงอยู่ปกครองกันแบบคนจน นี่ใครพูด <laughs> อย่าคิดเอากำไรคิดเอากำไรมีแต่จะขาดทุน อันนี้ใครพูด ระดับโพธิสัตว์นะระดับโพธิสัตว์แต่ไม่ถึงระดับเจ็ดว่างั้นนะอันนี้นี่พ่อท่านพูดไว้ แล้วก็จะไปบำเพ็ญต่อ สถาบันกษัตริย์เป็นสถาบันที่ บำเพ็ญคุณธรรมบารมี ในพวกเป็นสัตว์ที่อยากเป็นใหญ่มันก็จะต้องพยายามตีข่มพยายามจะเขี่ยทิ้งอะไรนะ เหมือนการเมืองบางพรรค <laughs> อะไรไม่รู้อะไรเขามีไว้ทำไมใช้วาทกรรมแต่ไม่มีญาณปัญญาลึกซึ้งอะไรหรอก เขาก็ดิ้นรนไปเท่านั้นตอนนี้การเมืองไทยก็คงจะเป็นเฮือกสุดท้าย เลยถ้วยที่สุดแล้วอาตมาพูด ก็คงจะดีขึ้นนะหวังว่าจะดีขึ้น ก็หวังว่านะหวังว่าจะดีขึ้น แต่แล้วไม่สำคัญดีขึ้นดีขึ้นพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องไปอาศัยพวกนี้หรอก พระเจ้าให้พึ่งใคร ฮะ พึ่งกูเองนี่แหละ <laughs> ตัวกูของกูนี่แหละกูต้องรู้กูกูพึ่งกู อย่าไปหวังพึ่งผู้อื่น แต่กูจะต้องมีศีลธรรม นี่มาอยู่อย่างไม่ฆ่าสัตว์ อยู่อย่างไม่ทานเนื้อสัตว์ ไม่ทานเนื้อสัตว์เศรษฐกิจดีไหม ไปซื้อเนื้อสัตว์กับซื้อถั่วมาต้มอะไรมันถูกกว่ากัน นะ และโปรตีนเขาเทียบเคียงแล้วโภชนาการ ถั่วเนี่ยโปรตีนสูงกว่าเนื้อวัว นั่นเนี่ยพวกนี้เขาเทียบเคียงมาแล้ว นะและคนเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยคนเป็นมนุษย์สัตว์ตระกูลกินอะไร กินพืช <laughs> อย่าไปออกนอกตระกูล ออกนอกตระกูลมนุษย์มันกินทั้ง สัตว์ มันกินทั้งหมดเลยนะ สัตว์น้ำมันก็มากิน สัตว์อากาศที่บินได้มันก็มากิน สัตว์ที่มันกินหญ้ามันบินไม่ได้มันก็มากินหมดละ <laughs> สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์อากาศมันก็มากินหมดคนเนี่ยนะกินตั้งแต่มดแดงไปถึงช้างใช่ไหม โอ้กินไม่เลือกเลยนะ กินไม่เหลือเลย เราเลิกสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าสอนพาเลิกเพราะมันเป็นวงจรกรรมการกระทำเนี่ยมันเป็นวิบากมีกรรม เราไปยุ่งกับสัตว์เอาชีวิตเขามากินมาฆ่าเนี่ย จิตใจเราก็มันเกี่ยวพันกันไม่มีสัตว์อื่นใดจะไม่เวียนตายเวียนเกิด มีวิบากจะต้องเวียนชดใช้ในกันเราเลิกกินเนื้อสัตว์ พ้นวิบากที่เกี่ยวกับสัตว์ ไม่เป็นคนที่จะต้องไปติดยึดเป็นทาสวัตถุ เสียสละเสียสละจิตใจเราสูงขึ้นเป็นผู้ให้เป็นเจ้าหนี้ แต่คิดจะเอาจะเอาจะเอาเนี่ยเป็นหนี้ชาติไหนๆก็เกิดเป็นหนี้ต่ำที่สุดก็คือไปแอบขโมยของเขานะ ไปขโมยของวัตถุเขาเนี่ย วัตถุมันก็มีของโลกแล้วเรามาทำอาศัย เรายากไหมชาวอโศกยากไหมเนี่ยดำรงชีวิตแบบ ปลูกข้าวกินเป็นไหม ปลูกผักไร้สารพิษเป็นไหม จัดการน้ำจัดการพืชมาอยู่มากิน ปีหนึ่งก็กินไม่มากอะไรเนี่ยกินข้าว หมดเวลานั่น หมดเวลาก็ขอสรุปลงนิดหนึ่งเดี๋ยว3 นาที ก็ขอให้พวกเราศึกษาให้ดีศึกษาให้ดีเรื่องสัจธรรมพระเจ้าเนี่ย มนุษย์ ดีก็ดีสุดนะ เป็นมนุษย์เป็นสัตบุรุษสูงเป็นพระอริยะได้ เลวก็เลวสุด ล้างเผ่าล้างพันธุ์มันฆ่ามันเหียบมันเหี้ยมเลวสุดต่ำสุด บ้ากามบ้าอำนาจนี่คือคนอยู่ในร่างคน สัตว์อื่นบางทีก็ยังไม่เลวถึงขนาดมนุษย์ เลวก็เลวสุด ฉะนั้นขอให้เราศึกษาในสิ่งที่ไปสู่ดีสู่สูงสุคติสุคโตเนี่ยถือศีลนั่นแหละ ศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3เรื่องกามมันทุกข์ไม่อิ่มไม่เต็มหรอกนะ แล้วมันก็อำนาจกามก็ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอาการอารมณ์แรงขึ้นทุกข์นะร้อนรน นะลดลงลดลงให้ดับให้สนิทนะสงบเย็นและมีปัญญา เรื่องคำพูดคำจา ไม่พูดโกหก เราจะเป็นคนมั่นคงและมีสติไม่โกหกไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อหาชื่อหาเสียงส่อในแง่ไม่ดีของอนุนอันนี้มา ส่อมาแซะมาอะไรเพื่อตัวเองจะเด่นอะไรพวกนี้เป็นภัยตัวเอง คำพูดพวกนี้ไม่ควรจะมี แล้วก็พยายามมีสติเรียนรู้นะทั้งโลกธรรมทั้งอะไรมันจะขัดเกลาไปหมด แล้วพูดเล่นพูดหัวพูดไม่มีสาระแก่นสารเขาเรียกว่าเพ้อแล้วก็พาฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ มันไม่เป็นจริงไม่เป็นหลักเป็นกฎเป็นเกณฑ์ที่จะทำให้ตัวเองมีสติมีปัญญาเพิ่มขึ้น ศีลข้อ4ก็ดีข้อ5สิ่งมัวเมา ต่างๆนานาเมาตั้งแต่หยาบ สุราเนี่ยแปลว่าหยาบ มาบายมุขคือสุรา จากนั้นก็เป็นกามคุณโลกธรรม เป็นเมาระดับมัชฌะ เมลัยเมาระดับเมลัย สุราเมรยะนี่ระดับเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเมาในพวกนี้ ลาภยศสรรเสริญโลกียสุขเนี่ยนี่ก็คือเมา แล้วขั้นสูงก็คืออัตตาทั้งสามเนี่ย ลาเมรยะมัชฌะมัชฌะเนี่ยกำชับไปอีกอัตตาทั้งสามโอลาลิกะอัตตามโนมยอัตตา แล้วก็อรูปอัตตา พวกปฏิบัติผิดเนี่ยก็ไปติดอรูปอัตตา ติดอาการเบาๆว่างๆอะไรพวกนี้ <laughs> นั่งหลับหูหลับตานะคือเมา มันสลัดออกไม่ได้ติดภพต่างๆอ้าวสำหรับวันนี้ก็ขอให้พวกเราตั้งใจศึกษาเท่าที่ชีวิตที่มีอยู่เนี่ยดี นับว่าขอบคุณมากเลยที่เดินเข้ามาสู่สีมาอโศก หวังว่าพวกเราจะได้แง่คิดได้อะไรที่จะไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็พัฒนาให้พ้นทุกข์นะไม่มีใครช่วยเราเรื่องทุกข์ และไม่หลงไหล อันนี้เป็นแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ทุกคนจงประพฤติปฏิบัติเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนเทอญ